สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเดอร์ประเสริฐศรีนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ยูเนียนมอลล์กรุงเทพนะครับ นี่นะฮะ ชีวิต ของผมคือ
เนี่ยพี่รู้ไหม
ว่าหน้าเลย
ผมมาซื้อ ที่นี่แหละแล้วผมเอากลับบ้านไปใช่ไหมผมคิดว่าผมเอาออกจากถุงแล้วแล้วทีนี้ผมก็เอาถุงไปทิ้งที่ไหนก็ไม่รู้ จบ
จบ
งงกับตัวเอง
หันหน้าดิฟอส หนึ่งสอง
อย่าง วิดีโอ
จะตั้งปกว่า จริงหรือเป็นผู้จัดการฟอส แล้ว <laughs> ไม่ใช่นะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปขอนแก่นเนาะวันที่14นะครับ เรามีงานอยู่ที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะครับ แล้วก็บอสโจน้องอิงนะครับ ก็ มาร่วมงานเป็นงานของขอนแก่นเนาะก็คือมี นักการเมืองอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นใครบ้าง เป็นนายกหรือว่าเป็น หัวหน้าพรรค
อันนี้คือ
อะไรนะ
ใส่คอใช่ไหมครับ ใช่ใช่
หัวหน้าพรรคอะไรนะพรรคเพื่อไทยเหรอพรรคเพื่อไทย อุ๊งอิ๊ง หัวหน้าพรรคเพื่อไทยมาร่วมงานที่ขอนแก่นจะเป็นงานหมอลำเนาะจะมีการแสดงวันที่14นะครับ มีหมอลำไอดอลแล้วก็อีสานนครศรีแล้วก็บอสโจอุ๋งอิงก็มาร่วมแสดงบนเวทีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปเตรียมตัวแต่ว่า วันนี้นะฮะ ต้องมานี้กันครับนี่ มาซื้อของครับ คืนนี้เราจะไปงานอะไรนะ
งาน Happy Birthday
Happy Birthday ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ที่ขอนแก่น แต่ตอนนี้กี่โมงครับ
สีเที่ยงเหรอ
จะเที่ยงแล้วยังไม่เดินทางจากกรุงเทพไปขอนแก่นเลยเราต้องติดตามซีรีส์ของเราสองคนนะฮะ ของเราสองคนเนี่ย นะครับ ก็ วันนี้ก็คือตอนนี้ก็คือผมมาเตรียมงานของสาวน้อยระเบิดโชว์เนาะก็มาดูแลความพร้อมกับของเฮียหน่อยนะครับ แล้วก็คือมากับน้องฟอสนะครับ แล้วก็มาในฐานะอะไรผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ก็เป็นพี่ชายแล้วกันในฐานะพี่ชาย ไม่ใช่ผู้จัดการนะครับฐานะพี่ชาย นะครับ ได้ยัง
มันใจดีกว่า
เอาหน้าเดี๋ยวก็เอาไว้เถอะ เร็วเถอะ
พี่เขาเอาตัวนี้ พี่ครับเอาตัวนี้
ดึงปึ๊กเลย <laughs> อ๋อปกติเวลามาซื้อชุด บนเวทีก็มาดูเลือกผ้าที่นี่เหรอ
แน่ครับ แต่ มันต้องมีเวลาแบบ
เยอะ
เยอะๆกว่านี้อันนี้มันเลือกแบบเร็วๆด่วนๆอาจจะแบบได้ไม่ตรงเลฟเท่าไหร่นะทุกคนแต่ก็ได้
เรา
ไหมได้
เพิ่งรู้คิวงานเมื่อวานนี้ ว่าเราจะต้องไปงานผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พี่ก็ตกใจนะฮะเป็นงานผู้ใหญ่บ้านเหรอตอนแรกพี่รู้ว่างานวันเกิดใครวะ ที่ขอนแก่นทำไมต้องไปขอนแก่นด้วย
ตอนแรกผมคิดว่าไปเดินไอ้นี่เดินที่ในกทม
อ่า
ใช่
ที่จะได้ไปงานผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อ๋อแล้วธนาคารอะไรครับ
ผมก็เพิ่งดูไลฟ์สดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กำลังเตรียมงานเนาะเขาบอกโอ้งานนี้หรูมากเลยเนาะ แต่ที่ไหนได้ผมจะต้องไปร่วมงาน รู้สึกตื่นเต้นนะฮะตื่นเต้นนิดนึงนะฮะ ตื่นเต้นนิดนึง
ตามดาว
วันที่ได้ไปโตเกียวมิวสิกเนาะเป็นสตูดิโอโตเกียวมิวสิกก็วันนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกัน
150 นางสาวกัญญา
นะครับเพราะว่าเราเห็นแต่ในไลฟ์สดในคลิปในวิดีโอเนี่ยพอเราไปสัมผัสนั้นจริง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็ทีมงานเป็นทีมงานที่น่ารักมากทำงานแล้วก็ไม่ซีเรียสเลยสนุกสนานมากเลยนะครับ
หมายถึง
ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อ๋อ
เคยได้ร่วมงานกันก่อนไหม
เคยไปเจอที่บ้านแล้วครับ
อืม
เคย
บ้านหลังใหม่หลังเก่า
อาจจะ หลังเก่าอาจจะยังไม่ได้ร่วมงานเคยไปเจอที่ยโสธรเลยครับ
อืม
ไปกับพ่อหน่อย
อืม อืม
สมัย8 ปีที่แล้ว
ตอนอยู่เสียงอีสานใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
อ๋อตอนที่ไปไลฟ์ร่วมกัน ไลฟ์สดกลุ่มปิด
อืมจำไม่ได้ว่าได้ขึ้นไหม
ขึ้น
จำไม่ได้ครับจำไม่ได้เพราะมั่นใจ
มันหลายปีแล้ว
มันหลายปีแล้ว3 ปีแล้วครับ
ใช่ แต่ไปในวันนี้เราก็ไปในนามของเฮียหน่อย
เนี่ยหน่อยครับ
เพราะว่าเฮียหน่อยติดประชุม
พ่อหน่อยติดประชุมนะครับก็เลย
ให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะครับมาเป็นตัวแทนให้
ก็
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน
รถจอดชเนียพี่ออส
อ้าวแล้ว พี่ก็จำไม่ได้เด้อ จำได้ปะ ไปไหน ไม่ใช่เหรอ อย่าบอกนะไปซื้อของอีก
โทรศัพท์แต่
ก็อย่าลืมนะครับ วันที่ 14 นี้เนาะ FC แฟนคลับใกล้ๆนะครับก็อย่าลืมมาให้กำลังใจบอสโจก็น้องอุ๋งอิงได้ที่เซ็นทรัลนะครับก็งานเริ่มประมาณบ่ายโมง นะครับ เดี๋ยวจะเช็คเวลาให้อีกรอบหนึ่ง
และวันที่15
15 ปิดวง
อีสานนครศรี
อีสานนครศรีนะครับน้องฟอส
กฤตชัย
กฤตชัยเป็นแขก
ครับก็อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานอีสานนครศรีแล้วก็ฟอสกฤตชัยด้วยนะครับมากันเยอะๆเลย
ไปเป็น ศิลปินรับเชิญ เนาะ
ไม่รู้
อ๋อไม่รู้เหรอ
เขาบอกว่าพร้อมด้วย
พร้อมด้วย แป๊บหนึ่งนะคุณคน โอ้ ไม่ใช่อะไรของมาเยอะมาก กินข้าวก่อนไหมไม่ทันแล้วเดี๋ยวไปกินบนรถดีกว่าไหม แล้วก็ผัดกันขับ ไปกินอะไรที่เซเว่นก่อนเถอะ นะ พอลุงพลังมากเลยตอนเนี้ย ไม่ค่อยจะรีบหรอก ไม่ค่อยรีบเลย ไป อีกอย่างหนึ่งก็คือ ขอบคุณ FC แฟนคลับ ของน้องฟอสนะครับที่มาคอมเมนต์แล้วก็มากดติดตามช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจเนาะไม่ต้องตกใจว่าทำไม พี่ออสถึงต้องมาอยู่ใกล้ชิดฟอสขนาดนี้นะครับ อันนี้พูดจากใจจริงเลยนะว่า ตอนที่เขาอยู่เสียงอีสานแรกๆเลยอะผมก็ชื่นชอบในผลงานเขานะแต่ว่าเราไม่ได้ไปแบบ FC แบบว่า ไปแบบอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น FC แบบห่างๆอ่ะชอบในผลงานแค่นั้นแหละถามว่าเคยให้รางวัลหน้าเวทีไหมก็มีให้20 บาทอะไรประมาณเนี้ย ก็คือให้20 บาทคือไปเพื่ออะไรนะ เพื่อได้ใกล้ชิดศิลปินแค่นั้นแหละนะครับ เดี๋ยวถือของแป๊บนึงนะ เนี่ยฮะเราจะถ่ายคลิปแบบเรียวเลยนะฮะเราจะไม่ตัดต่อ จะได้เห็นความเรียวของเรา โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งหัวใจเป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีและช่องฟอสกฤตตะชัยด้วยนะครับสวัสดีครับ
กรุณาเรียกชื่อให้ถูกด้วยนะ
<laughs>